เอา ออกมาทำอะไรครับ นะจะไปไหน จะไปไหน เข้าฝั่งไหมเข้าฝั่งนะ แล้วทำไมจะต้องออกมาล่ะเขาเคยไปช่วยไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ เออคราวหน้าอย่าออกมานะครับพายุมันจะเข้า พายุกำลังจะมาโอเคครับ มาค่อยขี่ไปนะ เฮ้ย มองไม่เห็นมันเว้ย เอา ออกมาทำอะไรครับ นะจะไปไหน จะไปไหน เข้าฝั่งไหมเข้าฝั่งนะ แล้วทำไมจะต้องออกมาล่ะเขาเคยไปช่วยไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ เออคราวหน้าอย่าออกมานะครับ
พายไม่เข้าผมทำใหญ่เกินไป
อ๋อ
พายเข้าแล้วครับ
อย่าอย่าไปออกมาเนี่ยพายุมันจะเข้า พายุกำลังจะมาโอเคครับ ครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ยังไม่นานครับ ผมก็คิดถึงทะเลไปอย่างนั้นแหละครับ ครับคิดถึงทะเล
เคยบวชบวชกี่ปี
โอ้ผมบวช โอ้ ก็หลายปีครับมีชีวิตอยู่ด้วยแบบนี้แหละครับเก็บไอ้ขวดอันนี้แหละครับแล้วก็
แล้วมาขาย
กลับก็ไปขายแล้วไม่ไม่ลงไปลอยไปอะไรมันครับนี่แหละ
แต่คือไม่ได้ประจำอยู่นี่
ไม่ครับ
มาชั่วคราวหรือก็กลับ
เออมาชั่วคราวหรือก็กลับมาเที่ยวก็คนไทยมาเที่ยวครับนานทีผมก็ว่า มาเที่ยวนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่าครับ ครับ ไปแล้วมันมันพายไม่เข้า ครับออกไปเจอคลื่นแล้วคลื่นมัน มันดึงออกไปเรื่อยครับ พายไม่เข้า ครับมันเป็นที่นั่งที่นอนนี่แหละ ครับ
ไปยังไง
วัดในพัทยาเงี้ยครับเขาก็มีเหมือนกับปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับ
อืมผมเป็นพระภาคอีสานไม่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 ครับไม่ไม่นั้นครับ
เราก็ตัดทางโลกไปเลยละทางโลกอยู่
ครับถ้าจะงานเราก็ไปจำพรรษาที่วัดเจ้าวัดจะไปคณะเลยครับ ทั้งนั้นแหละครับ ทีนี้ผมทำใหญ่เกินไปออกไปแล้วมันพายไม่เข้า
แต่มันก็ไม่จมเนาะ
โอ้ยไม่ขวดไม่จมน้ำครับ
คลื่นลมมันแรงตอนนั้นอะ
มันหลายใบมันหลายใบลงครับ
วันนั้นคลื่นขึ้นลอยแบบใช่ไหม
โอ้คลื่นแรงครับตรงแหลมมันน่ะ
แล้วลุง
ตอนเช้าลมด้วย
ลุงมาอยู่
นี่แหละครับ
อ๋อลุงนั่งวันนั้นลุงลุงนั่งตรงกลางตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ครับสปีดโบ๊ทมันก็วิ่งสวนไปสวนมาอยู่อย่างนี้ครับ
ท่อนี่เป็นไม้พาย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ